สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเจอกันตอนเย็นแต่วันนี้ไม่ได้ทำคลิปทำอาหารนะ แต่วันนี้จะจะมากินโชว์ให้ดูจะมาชวนมากินอ่า ขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่าที่ทำไว้สามีทำไว้ก่อนนู้นของของเมื่อสองวันก่อนนะคะ แล้วก็แบ่งไปกินที่ทำงานแล้วก็แช่ฟรีซไว้ เผื่อบางทีสามีเขาจะไม่ค่อยกินของเก่าวันนี้ซื้อเกาเหลา เกาเหลาเนื้อมาให้เขาแล้วก็ข้าวเปล่าทั้งถุงนะคะ เขาจะกินไอ้นั้นแต่ส่วนเราก็จะมากินขนมจีน เอาออกจากช่องฟรีซแล้วก็ใส่หม้อ ใส่หม้อแล้วก็ ขนมจีนมันมีอยู่แล้ว นี่ก็จะมีตีนไก่มี <coughs> กระดูกหมูแล้วก็ดอกงิ้วแล้วก็เครื่องเคียงก็จะมี ผักกาดดองใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่ใครชอบแล้วก็ตามด้วยผักก็แล้วแต่ใครส่วนมากก็จะเป็นแบบถั่วงอก อ่าแล้วก็อะไรอีกอะ ถั่วงอกกระเทียมเจียวพวกนี้โรยหน้าแล้วก็ต้นหอมนะคะแล้วก็บีบด้วยน้ำมะนาวนิดนึงกลมกล่อมดีถ้าใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้เนาะแล้วแต่คนชอบชอบปรุงยังไงใส่พริกนิดนึงก็ได้อย่างงี้ประมาณเนี้ยอย่างของแปมต้องใส่พริกนิดนึงเพราะว่า กินเผ็ดไม่ค่อยได้ อืมรสชาติโอเคมากเลยถ้าใครไม่ชอบกินก็คือสามารถ มันมีทั้งตอนนี้อยู่ในบ้านมีทั้งน้ำยาอ่าน้ำเงี้ยวแล้วก็น้ำยา น้ำยาป่าตีนไก่ก็ยังฟิตไว้อยู่ถ้าเกิดเราอยากกินเนี่ยทำง่ายๆก็คือแบบ ไม่ยุ่งยากไม่ต้องมาเสียเวลาเฮ้ยต้องไป อย่างสมมติว่าตอนเย็นใช่ไหมเราเลิกงานมาเมนูของเราคิดไว้อยู่แล้วว่าเอ้ยกลับไปเรากินกินอ่าขนมจีน ร้านนี้นะ แล้วไปปุ๊บร้านนั้นไม่เปิดความอยากที่เราคิดไว้มันหายไปเฮ้ยยังไงเราก็ต้องอยากกินยังไงก็อยากกินเนี่ยถ้ามีเวลาทำไว้ อัดฟิตใส่ถุงประมาณไม่เยอะมากอ่ะเนี่ยกลับมาเราพอยังพอได้กินไม่ต้องไป สรรหาต้องไปดูร้านนู้นร้านนี้เปิดไหมร้านประจำที่ขายอยู่มันเปิดหรือเปล่าประมาณเนี้ยมันจะยุ่งยากเนาะ เราก็เลย ตัดวิธีทำงี้เลยทำกินด้วยแล้วก็ทำใส่ ช่องฟิตไว้ด้วยแช่ฟิตไว้ เอามาค่ะทุกคนวันนี้จะกินขนมจีนแบบถ้วยใหญ่เขาบอกว่าหูถ้วยใหญ่เกินไปหรือเปล่ากินเยอะเกินไปมันไม่ใหญ่นะแต่ถ้วยมันบานออกอ่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเยอะกินเยอะประมาณเนี้ย เนี่ย เมนูนี้จะเป็นเมนูเหนือนะคะ อืมแต่มันก็จะชอบอ่าขนมจีนน้ำเงี้ยวมากกว่าที่เป็นข้าวซอยเพราะว่าข้าวซอยมันเป็นกะทิเนาะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าน้ำยาป่าขนาดน้ำยาป่านะเป็นคนอีสานแท้ๆถ้าไม่ทำกินเองจะไม่ซื้อกินเลยจะบอกให้เพราะว่ากลัวไม่อร่อย เพราะว่าน้ำยาป่าน้ำยากะทิอ่ะถ้าอยากกินถ้าอยากกินอร่อยอร่อยต้องทำกินเองเพราะว่าเวลาบางบางซื้อใช่ไหม เราไม่รู้ร้านไหนทำอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างน้ำยาป่าบางทีก็มีแต่น้ำใสอย่างเงี้ยบอกคำจริง เราไม่อยากกินน้ำที่มันใสเกินไปเราอยากกินแบบพวกเนื้อปลาที่มันข้นๆที่มันแบบ ที่เราโขลกใส่กับพริกแกงอ่ะเราต้องทำกินเองแบบนั้นอ่ะ แล้วทุกคนได้อะไรกินบ้างเอ่ย คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ
กินน้ำเงี้ยวกันเมื่อคืนนี้ ใครมีอะไรกินบ้างก็ช่วยคอมเมนต์มาให้ด้วยเนาะ งั้นก็คลิปนี้ขอฝากแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ